อ่าสวัสดีครับ อันนี้ box yourname นะครับ มาถึงร้านแล้วนะครับ อ่า นี่นะ box yourname นะครับ โอเค เรามาไลฟ์ให้ดูนะครับ ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะ จะมาพร้อมกับ yourname เล่มสามนะครับ มังงะเล่มสามนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นกล่องนะครับ จะมาพร้อมกับ yourname มังงะเล่มสามนะครับ กล่องนี้นะครับ อ่า ตรงขาวๆอันนี้เป็นกระดาษนะครับนะ เอาไว้ใส่กับ yourname มังงะเล่มหนึ่งกับสองนะครับนะ จะใส่ได้พอดีนะครับ นะ คนไหนมี yourname แล้วนะครับ ทั้งสองเล่มแล้วห้ามพลาดเลยนะครับ เล่มที่สามนะครับ พร้อมบล็อกนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครสนใจมาดูได้นะครับ ลูกค้าคนไหนที่จองไว้นะครับ มารับได้เลยนะครับ เห็นไลฟ์นี้แล้วมารับได้เลยนะครับ นะ คนไหนที่จองไว้นะครับ สวยงามมากนะครับ นะนี้ปกด้านหน้านะครับ ด้านหน้าบล็อกนะครับ นิสันนะ โอเค เหมือนที่เราบอกกันไว้เลยนะครับ แล้วก็ปกหลังนะ นะครับ พร้อมบล็อกเล่มพร้อมบล็อกพร้อมหนังสือ yourname เล่มสามนะครับ นะ ใครสนใจมารับได้เลยนะครับ พิเศษนะครับ ซื้อ box yourname อันนี้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อเสร็จอย่าลืมขอสลิปขึ้นมานะ นะครับ ซื้อหนึ่งบล็อกตรงนี้เราให้หย่อนนะครับ เพื่อลุ้น figure จับรางวัลกันสิ้นเดือนได้ด้วยนะครับนะหนึ่งบล็อกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอสลิปขึ้นมาด้วยนะครับ คนที่มีบัตรสมาชิกก็จะได้แต้มด้วยนะครับ ส่วนคนที่จองไว้ มีแต้มพิเศษเพิ่มให้สามแต้มอย่างที่แจ้งกันไปนะครับ นะ ส่วน yourname เล่มหนึ่งเล่มสองนะครับ ใครยังไม่มีนะครับ ที่ร้านยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ สามารถมาซื้อได้นะครับ เรายังมีที่เป็นแพ็คเล่มสองพร้อม Earthbound ด้วยนะครับ ตัวนั้นก็ยังมีอยู่นะครับ ใครสนใจนะ มาซื้อได้นะครับ นะ ตอนนี้อ๋อลืมแจ้งครับ ตอนนี้หนังสือฟินิกนะครับ สำนักพิมพ์ฟินิกนะ ทุกเล่มเราลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บล็อกนี้บล็อกนี้ต้องแจ้งว่า limited เราอันนี้ไม่ได้ร่วมรายการนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Pocket Book นะครับ เป็นการ์ตูนนะ เราลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เล่มเล่มหนึ่งเล่มสองนะครับ ใครสนใจมารับที่ร้านได้นะครับ หรือยังไง add ไลน์นะครับ หรือว่าทักมาจองในเฟซก่อนได้นะครับ นะ เรายังสั่งมาเผื่อคนที่ไม่ได้จองไว้นิดหน่อยนะครับ คนไหนสนใจมาดูที่ร้านได้นะครับ หรือทักมาจองกันก่อนได้นะครับ โอเคนะ งั้นวันนี้นำเสนอรูปของ yourname เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงรีบมารับกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ขอบคุณมากครับ